คุณกำลังรับฟัง YouTube ตามติดชีวิตนักศึกษา Channel
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตนักศึกษา รายการที่จะรวมเรื่องพีค เรื่องพัง เรื่องปังของชีวิตนักศึกษา ที่เกิดขึ้นจริงจนอยากจะเอามาเล่าให้ฟัง ออกอากาศทุกวันพุธ เวลา เก้านาฬิกา ทาง YouTube ตามติดชีวิตนักศึกษา channel
ชีวิตนักศึกษาทุกวันมีเรื่องเล่า
ฟังก่อน ถ้าคุณเป็นนักศึกษาที่กำลังรู้สึกว่าปีนี้มันเหนื่อยเป็นพิเศษ การเติบโตไม่ได้แปลว่าเราต้องเก่งขึ้นอย่างเดียว แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าเราก็ล้มเป็นเหมือนกัน พบกับรายการตามติดชีวิตนักศึกษา ตอนการเติบโตของชีวิต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการตามติดชีวิตนักศึกษา รายการ Podcast นะคะที่หยิบเรื่องราวใกล้ตัวของนักศึกษาค่ะ มาเล่ามาแชร์กันแบบตรงไปตรงมา เพราะชีวิตนักศึกษาทุกวันมีเรื่องเล่า ออกอากาศนะคะทุกวันพุธเวลา เก้านาฬิกาทางช่อง YouTube ตามติดชีวิตนักศึกษา Channel แล้ววันนี้นะคะก็อยู่กับพวกเราสองคนค่ะ กิฟปนัดดาค่ะ
และศิลาต้นครับสองผู้ดำเนินรายการที่จะพาทุกคนมาพูดคุยแลกเปลี่ยน มุมมองเกี่ยวกับชีวิตนักศึกษาในหลายแง่มุมครับ
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่พลาดการรับชมในช่วงเวลาออกอากาศ ก็สามารถกลับมาติดตามย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube เพราะเราจะมีการอัปโหลดรายการไว้ให้รับชมในภายหลังค่ะ ทางช่อง YouTube ตามติดชีวิตนักศึกษา Channel ค่ะพี่ต้น
ครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเราได้เดินทางมาถึง อี พี ที่ สี่ กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายของรายการ Podcast ของเรานะครับ ตามติดชีวิตนักศึกษาของเรานะครับพี่กิฟต์
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาพูดคุยกันในหัวข้อการเติบโตของชีวิตนักศึกษาค่ะ ตลอด สาม อี พี ที่ผ่านมานะคะพี่ต้นเราก็ได้พูดถึงเรื่องเงิน เรื่องงานกลุ่ม แล้วก็เรื่องความรักไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ธรรมดาในชีวิตนักศึกษา แต่ถ้ามองลึกลงไปนะคะ ทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโตเลยค่ะ ดังนั้นใน อี พี นี้เราจะพูดถึงการเติบโตของชีวิตใน สาม ประเด็นหลักนะคะ ประเด็นแรกก็คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตค่ะ ว่าอะไรนะคะ คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนไป ประเด็นที่สองนะคะ ก็คือการเติบโตที่มาพร้อมแบบทดสอบนั่นเองค่ะ และก็ประเด็นสุดท้ายนะคะ ก็คือการเติบโตที่ยังคงดำเนินต่อไปแม้ชีวิตนักศึกษานะคะ จะสิ้นสุดลงค่ะ
อ่าและใน อี พี นี้นะครับเราไม่ได้ตั้งใจจะตัดสินใจว่าในการเติบโตของใครถูกหรือผิดนะครับแต่เราอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมองย้อนกลับไปสำรวจตัวเองและตั้งคำถามว่าระหว่างทางของการเป็นนักศึกษาเนี่ยเราได้เติบโตไปในแบบไหนบ้างครับพี่กิฟต์
ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะการเติบโตนะคะไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในวันที่เราประสบความสำเร็จนะคะพี่ต้น แต่มันเกิดขึ้นในวันที่เราผิดพลาด ในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ ในวันที่เราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยตัวเองค่ะ โดยที่ไม่มีใครนะคะมาบอกคำตอบให้เราว่าบางครั้งการเติบโตอาจไม่ได้ชัดเจนเหมือนเกรดที่ออกมาเป็นตัวเลขนะคะ แต่มันก็ค่อยๆเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมอง บางทีเราอาจไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำค่ะว่าจากวันแรกที่เข้ามหาวิทยาลัยนะคะจนถึงวันนี้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไป เยอะแค่ไหนแล้วค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราขอพักการพูดคุยไว้สักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมาหาเนื้อหลัก ของประเด็นแรกนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตนักศึกษาเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
ชีวิตนักศึกษาทุกวันมีเรื่องเล่า
ฟังก่อน ถ้าคุณเป็นนักศึกษาที่กำลังรู้สึกว่าปีนี้มันเหนื่อยเป็นพิเศษ การเติบโตไม่ได้แปลว่าเราต้องเก่งขึ้นอย่างเดียว แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าเราก็ล้มเป็นเหมือนกัน พบกับรายการตามติดชีวิตนักศึกษา ตอน การเติบโตของชีวิต
เอาละครับกลับเข้าสู่เนื้อหาของรายการกันนะครับจากช่วงแรกเราได้เกริ่นไว้ว่าวันนี้เราจะพูดถึงการเติบโตของชีวิตนักศึกษาผ่านสามประเด็นหลักนะครับซึ่งทั้งสามประเด็นนี้จริงๆแล้วก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยพูดไปใน อี พี ก่อนๆนะครับพี่กิฟต์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานกลุ่มหรือเรื่องความรักแต่ในวันนี้เราจะมองมันใหม่ในอีกมุมหนึ่งของการเติบโตครับ
เอาละค่ะในส่วนของจุดเริ่มต้นของการเติบโตนะคะมันก็เริ่มตั้งแต่วันที่เราเนี่ยเดินเข้ามามหาวิทยาลัยปีหนึ่งเลยค่ะตอนนั้นนะคะเราก็ยังเป็นน้องเฟรช
เฟรชชี่ใสๆ
ใช่ใช่ค่ะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความฝันของตัวเองชัดเจนแค่ไหนนะคะพี่ต้นเราเลือกคณะเพราะอะไรบางคนเลือกเพราะชอบนะคะแล้วก็บางคนก็เลือกเพราะคะแนนถึงบางคนเลือกเพราะพ่อแม่แนะนำนะคะแต่ไม่ว่าเหตุผลไหนตอนนั้นเรายังเป็นเด็กคนหนึ่งที่กำลังลองผิดลองถูกนะคะ แล้วก็กำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราเหมาะกับสิ่งนี้จริงไหมและคำถามเล็กๆแบบนี้แหละค่ะที่มันคือสัญญาณแรกของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่เพราะเรากำลังเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นแม้มันจะยังไม่ชัดเจนนะคะแต่ก็กล้าถามตัวเองนั่นก็คือก้าวแรกแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วสำหรับช่วงปีหนึ่งนะครับเหมือนเป็นช่วงที่เรายังไม่รู้เลยว่าชีวิตมหาลัยเนี่ยเราจะไปทางไหนนะครับเราเข้ากิจกรรมบ้างไม่เข้าบ้างลองคบเพื่อนหลายกลุ่มนะครับบางครั้งก็รู้สึกว่าเราเก่งแต่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราเก่งไม่เท่าคนอื่นแต่มันคือช่วงที่เราได้เห็นโลกอีกแบบหนึ่งครับพี่กิฟต์
ค่ะ
ได้รู้ว่าการเติบโตเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่เรารู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกแต่มันคือการที่เราเกิดจากเราไม่รู้และเรากล้าที่จะเรียนรู้เรื่อยๆมากกว่าครับ
ค่ะแล้วคิดว่าความน่ารักของปีหนึ่งนะคะมันคือความไม่รู้ของเรานี่แหละค่ะเพราะว่าเราเข้ามาด้วยความตื่นเต้น ใส่ชุดนักศึกษานะคะใหม่ๆเดินหลงตึกบ้างจำรหัสห้องไม่ได้บ้างกลัวรุ่นพี่แต่ก็อยากเข้ากิจกรรมนะคะมันเป็นช่วงที่เรายังคิดว่าโลกมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะสวยงามไปหมดแต่พอเริ่มเรียนจริงๆนะคะเริ่มเจอเริ่มเจองานกลุ่มเจอ deadline เจอการต้องรับผิดชอบตัวเองมากขึ้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้าชีวิตมันไม่ได้ง่ายแบบที่คิดนี่นาแล้วตรงนั้นแหละค่ะที่มันเริ่มเปลี่ยนจากคำว่าเด็กมัธยมมาเป็นนักศึกษาจริงๆ บางคนนะคะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราชอบในสิ่งไหน บางคนก็เริ่มรู้ว่าตัวเองไม่ถนัดแบบที่คิด บางคนก็เริ่มคิดว่าความฝันใหม่นะคะที่ไม่เหมือนวันแรกที่สมัครเข้ามาเป็นยังไง คำถามเล็กๆอย่างเราจะเป็นอะไรดีในอนาคตหรือนี่ทางของเราหรือเปล่านะคะ
ครับผม
มันอาจจะดูธรรมดาแต่จริงๆแล้วนะคะมันก็คือจุดที่เรากำลังเติบโตค่ะเพราะเรากำลังคิดด้วยตัวเองไม่ได้เดินตามใครแบบอัตโนมัติอีกแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้วต้นว่าปีหนึ่งนะครับมันเป็นเหมือนช่วงทดลองชีวิตเลยนะครับเราลองผิดลองพลาดลองเข้าสังคมบางทีเราก็พยายามเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองเพื่อให้เข้ากับกลุ่มเพื่อนได้นะครับแต่สุดท้ายเราก็จะเริ่มรู้เองว่าเออแบบไหนที่มันไม่ใช่กับเรานะครับแบบไหนที่มันฝืนเกินไปแล้วการที่เราค่อยๆตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป มันก็คือการเติบโตเหมือนกันนะครับบางครั้งการเติบโตไม่ได้มาพร้อมคำชม แต่มาพร้อมความเขินความเฟลความรู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้แบบคนอื่นแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับในช่วงปีหนึ่งนั่นแหละครับที่ทำให้เรารู้จักคำว่ารับผิดชอบตัวเองจริงๆทั้งเรื่องเรียนเรื่องเวลาและความรู้สึกของตัวเองครับพี่กิฟต์
จุดเริ่มต้นของการเติบโตนะคะไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ใหญ่โตเสมอไปค่ะแต่มันก็เกิดจากการที่ตัวเรานะคะก็เริ่มคิดเริ่มตั้งคำถามนะคะเริ่มรับผิดชอบเป็นและเริ่มมองว่าชีวิตต่างจากเดิมค่ะ
อ่ามันคือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่สะสมไปเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งเนี่ยเราหันกลับไปเราพบว่าเอ้าเราโตขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยและนั่นน่ะคือความหมายรวมๆของจุดเริ่มต้นของการเติบโตในช่วงชีวิตของนักศึกษานะครับที่ไม่ได้มีประกาศนียบัตรไม่ได้มีเสียงปรบมือแต่อย่างใดแต่มีการเปลี่ยนแปลงข้างในตัวเราไปแล้วเมื่อเราพูดถึงจุดเริ่มต้นของการเติบโตไปแล้วแต่ระหว่างทางการเติบโตมันมักจะมีแบบทดสอบที่เข้ามา เรื่อยๆไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปในประเด็นที่สองพอพูดถึงเรื่องการเติบโตเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ช่วงเวลาที่เราคิดได้สวยๆอย่างเดียว เพราะอีกด้านหนึ่งของการเติบโตก็มาพร้อมบททดสอบเหมือนกันครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ต้น การเติบโตที่มาพร้อมบททดสอบนะคะมันไม่ใช่บททดสอบในห้องสอบเพียงอย่างเดียวนะคะแต่มันเป็นบททดสอบจากชีวิตจริงค่ะบางครั้งบททดสอบนะคะก็ไม่ได้มาแบบรูปแบบข้อสอบปรนัยนะคะแต่มันมารูปแบบของคำพูดของคนรอบข้างก็มีค่ะ
ครับ อ่าใช่ครับพอผ่านปีหนึ่งมาได้นะครับบางบททดสอบมาในรูปแบบของคะแนนสอบที่ไม่เป็นอย่างหวังบางบททดสอบมาในรูปแบบของคำพูดจากคนรอบข้างอย่างที่พี่กิฟว่าอย่างเช่นนะครับเรียนคณะนี้แล้วจะได้งานเหรอ หรือทำไมเกรดได้เท่านี้เองคำพูดเล็กๆพวกนี้นะครับบางทีมันก็สะเทือนใจเราเหมือนกันนะครับแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเรียนอย่างเดียวบางคนต้องเจอแรงกดดันจากทางครอบครัวความคาดหวังที่แบกไว้เงียบๆบางคนต้องทำงานพิเศษไปด้วยนะครับเรียนไปด้วยเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้เพราะมันคือทางเลือกที่เราตัดสินใจแล้วว่าชีวิตของนักศึกษานี่แหละครับที่ทำให้เราเริ่มรู้จักคำว่าความรับผิดชอบแบบเต็มตัวครับ
จริงค่ะบททดสอบนะคะมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องภายนอกนะคะพี่ต้นบางทีมันคือเสียงในหัวเรานี่แหละค่ะที่ถามเราเราดีพอไหมเราจะไปต่อไหวหรือเปล่านะคะบางครั้งเราอาจจะโดนเปรียบเทียบกับเพื่อนเห็นคนอื่นฝึกงานที่ดีๆนะคะได้รางวัลได้โอกาสแล้วเราก็แอบถามตัวเองนะคะว่าทำไมเรายังอยู่ที่เดิมแต่พอมองย้อนกลับไปทุกแรงกดดันต่างๆทุกคำดูถูกทุกความผิดหวังนะคะ มันก็กลายเป็นแรงผลักดันแบบไม่รู้ตัวเหมือนโดนคลื่นซัดบ่อยๆค่ะจนว่ายน้ำเป็นเองจากคนที่เคยร้องไห้เพราะคะแนนสอบนะคะก็กลายเป็นคนที่บอกตัวเองได้ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ต้องทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ
ใช่แล้วครับการเติบโตที่มาพร้อมกับแบบทดสอบนะครับมันอาจจะเจ็บมันอาจจะเหนื่อยแต่ทำให้เรานะครับเริ่มรู้จักคุณค่าของตัวเองมากขึ้นเราเริ่มแยกออกได้ว่าอะไรคือเสียงของคนอื่นและอะไรคือเสียงของตัวเองนะครับและวันที่เราเลือกฟังเสียงตัวเองมากขึ้นนั่นแหละครับคือวันที่เราโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ
ใช่ค่ะเสียงอะไรก็ไม่เท่ากับฟังสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ
ใช่ครับ
แต่ในอีกมุมมองหนึ่งนะคะบททดสอบพวกนี้ล่ะค่ะมันก็เป็นเหมือนเครื่องวัดความแข็งแรงของใจเราเหมือนกันนะคะการเติบโตที่มาพร้อมบททดสอบอาจไม่ได้ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะแต่ก็ทำให้ใจเราแข็งแรงขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วบททดสอบเหล่านี้ค่ะไม่ได้มีไว้เพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเราเก่งนะคะแต่มีไว้เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเราเห็นว่าเราผ่านมันมาได้ค่ะ
ครับผม
แบบทดสอบเหล่านี้ล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งแบบทดสอบหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตเราและมาทดสอบว่าเราเลือกที่จะจัดการปัญหาเหล่านี้ยังไงเราจะผ่านมันไปได้ไหมซึ่งมันก็ทำให้เราเติบโตและเรียนรู้ไปอีกหนึ่งก้าวเพราะฉะนั้นนะคะช่วงกลางของชีวิตนักศึกษามันไม่ใช่แค่ช่วงที่เราเรียนหนักขึ้นนะคะแต่มันคือช่วงที่เราถูกทดสอบทั้งความอดทนความมั่นใจและก็ความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ
ครับผมและทุกบทบาททดสอบที่เข้ามานะครับถึงมันจะไม่ง่ายนะครับแต่มันกำลังหล่อหลอมเราให้พร้อมสำหรับชีวิตหลังจากนี้ครับแล้วหลังจากที่เราผ่านบททดสอบต่างๆมาแล้วนะครับมันจะพาเราไปสู่ประเด็นที่สามของเรานะครับต่อไปนะครับว่าการเติบโตของเราเนี่ยจะหยุดแค่ตรงนี้ไหม
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือการเติบโตที่ยังคงดำเนินต่อไปแม้หลังจากช่วงชีวิตนักศึกษาจะสิ้นสุดลงนะคะ พอเราผ่านทั้งจุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็ผ่านทั้งบททดสอบต่างๆ สิ่งที่หลายคนอาจจะเพิ่งเข้าใจทีหลังก็คือการเติบโตมันไม่ได้หยุดอยู่แค่รั้วมหาวิทยาลัยค่ะต่อให้วันหนึ่งเราจะใส่ชุดคุยรับปริญญาถ่ายรูปโยนหมวกจบต่างๆนะคะมันไม่ได้หยุดแค่เส้นชัยของการเติบโตเลย มันแค่เป็นอีกจุดเริ่มต้นของ จุดเริ่มต้นหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าพอเรียนจบแล้วชีวิตต้องชัดเจน ต้องมั่นคง ต้องรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรต่อ แต่ความจริงคือบางคนยังค้นหาตัวเองอยู่เลยค่ะ บางคนเปลี่ยนจากสายงาน บางคนลองผิดลองถูกอีกหลายๆครั้งนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ผิดเลยค่ะ เพราะการเติบโตมันไม่มีเส้นตรงตายตัวนะคะ มันอาจจะมีคดบ้างเลี้ยวบ้างหยุดพักบ้างแต่เราก็ยังเดินอยู่นั่นก็คือการเติบโตแล้วค่ะ
ใช่ครับแล้วต้นว่าช่วงหลังเรียนจบมันคือช่วงที่เราจะได้ใช้ทุกอย่างที่เรียนรู้มานะครับไม่ใช่แค่ความรู้ในตำราแต่คือทักษะการรับมือกับความผิดหวังการจัดการอารมณ์การสื่อสารกับคนอื่นทุกอย่างที่เคยเป็นบททดสอบในมหาวิทยาลัยมันกลายเป็นพื้นฐานของชีวิตจริงบางครั้งเราอาจจะนึกย้อนกลับไปว่าเออตอนปีหนึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใครตอนปีสองปีสามเราก็เคยท้อเคยกดดัน แต่พอผ่านมันมาได้เราจะรู้สึกภูมิใจกับตัวเองแบบเงียบๆว่า เรามาไกลกว่าที่คิดนะและถึงแม้ชีวิตหลังเรียนจบจะมีบททดสอบใหม่ๆเข้ามาแต่เราก็ไม่ใช่เด็กปีหนึ่งคนนั้นแล้วและเราเข้มแข็งขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นและพร้อมที่จะเรียนรู้ต่อไปครับพี่กิฟต์
เพราะฉะนั้นนะคะการเติบโตของชีวิตนักศึกษาไม่ได้จบลงวันที่เราจบการศึกษาแต่มันคือกระบวนการต่อเนื่องที่เรา ไปสู่บทบาทใหม่ๆในชีวิตค่ะพี่ต้นและไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปทางไหนนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราไม่หยุดเรียนรู้จากตัวเองค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าชีวิตนักศึกษาไม่ใช่แค่ช่วงเวลาหนึ่งของการเรียนแต่มันคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านหรือเส้นทางบันไดหนึ่งของการเติบโตนั่นเองครับพี่กิฟต์
เดี๋ยวจะมาสรุปภาพรวมของการเติบโตของชีวิตนักศึกษาทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้ ในช่วงหน้านะคะก็พักกันสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกับบทสรุปสุดท้ายของรายการในวันนี้กันค่ะ
ฟังก่อน ถ้าคุณเป็นนักศึกษาที่กำลังรู้สึกว่าปีนี้มันเหนื่อยเป็นพิเศษ การเติบโตไม่ได้แปลว่าเราต้องเก่งขึ้นอย่างเดียว แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าเราก็ล้มเป็นเหมือนกัน พบกับรายการตามติดชีวิตนักศึกษา ตอน การเติบโตของชีวิต
สาวมอชอจุไอรอมาเป็นปี เหลือไว้ก้าสลี อันนี้สาวพะเยา สาวแม่ฟ้าหลวงจุไอ้ควงประชดแฟนเก่า สาวมอนอดอูแล้วก็เศร้า หาว่าเฮาบ่มีเวลา สาวแม่โจทำโมดื่มก้าสุรา ส่วนสาวลันลา ต้องยกให้ Far Eastern
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับ วันนี้ใน อี พี ที่ สี่ การเติบโตของชีวิตนักศึกษา เราได้ชวนทุกคนย้อนมองเส้นทางของตัวเองตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่ง วันที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความฝันของตัวเองคืออะไร นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต จุดเริ่มที่เราตั้งคำถามกับตัวเอง เริ่มค้นหาว่าเราเป็นใครและอยากไปทางไหน จากนั้นเราก็พูดถึงช่วงกลางของชีวิตนักศึกษา การเติบโตที่มาพร้อมแบบทดสอบ ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันจากการเรียน คำพูดจากคนรอบข้าง ความคาดหวังของคนในครอบครัว หรือแม้แต่เสียงในใจของตัวเองนะครับ ทุกอย่างอาจทำให้เราเหนื่อย ท้อหรือสงสัยในตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันมันก็หล่อหลอมให้เราเนี่ยเข้มแข็งขึ้นโดยไม่รู้ตัว และสุดท้ายเราได้พูดถึงการเติบโตที่ยังดำเนินไปต่อ แม้หลังจากชีวิตนักศึกษาจะสิ้นสุดลง เพราะการรับปริญญาไม่ใช่จุดจบของการเติบโต แต่มันคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ของชีวิต ที่เราต้องนำประสบการณ์ทั้งหมดไปใช้ในโลกที่กว้างขึ้นครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าจะสรุปสั้นๆวันนี้นะคะ เราอยากชวนทุกคนมองว่าการเติบโตของชีวิตนักศึกษาไม่ได้วัดจากเกรด ไม่ได้วัดจากความสำเร็จแค่ภายนอกค่ะ แต่มันวัดจากการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงภายในตัวเรา จากเด็กปีหนึ่งนะคะ ค่อยๆผ่านบททดสอบต่างๆ จนกลายเป็นคนที่เข้าใจตัวเองมากขึ้น ช่วงชีวิตนักศึกษาอาจเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่มีสีสันนะคะ มีเสียงหัวเราะ มีความสุข และมีบทเรียนมากที่สุดในชีวิต แต่เมื่อถึงเวลาที่เราต้องก้าวออกไปเป็นผู้ใหญ่จริงๆ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องกล้าที่จะเติบโตต่อไปค่ะ แม้โลกข้างหน้าจะไม่ง่ายเหมือนเดิม และสิ่งที่รายการของเราตั้งใจนำเสนอในวันนี้นะคะ ไม่ได้จะบอกว่าการเติบโตต้องเป็นแบบไหน หรือใครควรเดินทางอย่างไร แต่เราอยากชวนทุกคนนะคะ มองเห็นคุณค่าของเส้นทางตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะช้าเร็ว ผิดพลาด หรือสมหวัง ทุกช่วงเวลานะคะล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้นทางนั้นค่ะ ช่วงชีวิตนักศึกษาอาจเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่มีความสุข มีความทรงจำ และก็มีบทเรียนมากที่สุดในชีวิต และเมื่อถึงวันที่เราต้องแยกย้ายกันไปเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ขอให้ทุกคนภูมิใจกับเส้นทางของตัวเองมากๆค่ะ
ครับ และนี่ก็คือรายการตามติดชีวิตนักศึกษา เพราะชีวิตนักศึกษาทุกวันมีเรื่องเล่า ออกอากาศทุกวันพุธเวลา เก้านาฬิกาทางช่อง YouTube ตามติดชีวิตนักศึกษา Channel และสำหรับใครที่พลาดรับชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาทั้ง สี่ อี พี ของเราค่ะ และก็หวังว่าทุกเรื่องราวที่เราได้เล่าจะเป็นกำลังใจนะคะให้กับ
ครับผม
ชีวิตนักศึกษาทุกๆคนแล้วค้นพบตัวเอง และก็สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชีวิตนักศึกษาทุกวันมีเรื่องเล่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตนักศึกษา รายการที่จะรวมเรื่องพีค เรื่องพัง เรื่องปังของชีวิตนักศึกษา ที่เกิดขึ้นจริงจนอยากจะเอามาเล่าให้ฟัง ออกอากาศทุกวันพุธ เวลา เก้านาฬิกา ทาง YouTube ตามติดชีวิตนักศึกษา channel